ยังอยู่กันที่เรื่องของการกีฬาค่ะคุณผู้ชมคะกรมพละศึกษานะคะร่วมกับการท่องเที่ยวแล้วก็กีฬาจังหวัดสงขลาค่ะรวมไปถึงภาครัฐและเอกชนค่ะก็จัดอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายค่ะ ที่โรงแรม BP Grand Tower อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายประสงค์บริรักษ์ในฐานะนายกสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลานะคะก็เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาผู้นำการออกกำลังกายกีฬาและนันทนาการประจำปีงบประมาณ 2560 ค่ะโดยมีผู้นำการออกกำลังกายทั้งภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดสงขลาเข้าร่วมกว่า 100 คนนะคะซึ่งก็จัดอบรมระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายนค่ะ สถาบันพัฒนาบุคลากรการพละศึกษาและการกีฬากรมพละศึกษาร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาจัดการฝึกอบรมอาสาสมัครกีฬาและผู้นำการออกกำลังกายเพื่อส่งเสริมการพัฒนาการเรียนรู้การเป็นผู้นำการออกกำลังกายผู้นำนันทนาการทุกรูปแบบที่เหมาะสมกับประชาชนทุกเพศทุกวัยนะคะแล้วก็เป็นการเชื่อมโยงองค์ความรู้ด้านการออกกำลังกายกันด้วยให้แพร่หลายแล้วก็มีมาตรฐานสู่ระดับสากลสนองประเด็นยุทธศาสตร์ของกรมพละศึกษาแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนให้บรรลุพันธกิจของแผนพัฒนากีฬาแห่งชาติกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ทางด้านนายประสงค์บริรักษ์นายกสมาคมกีฬาจังหวัดสงขลากล่าวว่าการจัดอบรมในครั้งนี้ค่ะก็นับว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้ารับการอบรมที่จะนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่ในฐานะที่ผู้นำในการจัดกิจกรรมออกกำลังกายในครั้งนี้นะคะร่วมกับองค์กรท้องถิ่นชุมชนหรือว่าหน่วยงานต่างๆเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสเสริมสร้างสุขภาพร่างกายแล้วก็พัฒนาสุขภาพพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรงกันด้วยค่ะ
ค่ะ
พร้อมกับได้มีการเชิญชวนให้ทุกคนนะคะได้หันมาใส่ใจสุขภาพโดยเฉพาะในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยค่ะ
ค่ะ